안 보여.
อืม อร่อยไหมคะ เดี๋ยวท้องเสียหรือเปล่า กินเยอะอ่ะลูก กินสองลูกพอแล้วไหม เดี๋ยวท้องเสียนะ คืนนี้อาม่าต้องนั่งเฝ้าห้องน้ำอีกแล้ว
자요.
จ้าเหรอ จ้าไม่ใช่ เขาเรียกว่าเปรี้ยว
그래요.
อืม จ้านี่มันเค็มลูก เค็มนี่คืออีนี่ก็เปรี้ยว เปรี้ยวนี่ซี
두 바퀴.
เปรี้ยว สตรอเบอรี่เปรี้ยวค่ะ อืม
저도 뛰어.
ใช่ เปรี้ยวใช่ไหมคะ แพงก็แพงเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพันใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก อืม กล่องละหนึ่งหมื่นห้าพันวอน ตกที่สามร้อยบาทนะ อืม ซื้อมาก็เปรี้ยวนะ อืม ยายๆซื้อให้เหรอ
야야.
อืม คุณย่าซื้อให้ใช่ไหมคะ
음.
แล้วโปโปคุณย่าไหมวันนี้ วันนี้โปโปคุณย่าไหมคะ ไปหาคุณย่าที่โรงพยาบาล ฮะ
아니,
โปโปไหม
이진, 걸음,
ฮะ
야야, 이진, 걸어,
อืม
진짜 있어요.
อ๋อ
있어요.
อ๋อ มีอะไรคุณยายคุณย่ามีอะไรคะ มีคนเยอะไหม
아따, 가라, 진짜, 우다, 야야, 꼭 있어요.
โอ้ยายายโตอิสยอ
다 있어,
อืม
가라, 두바, 두다, 알아요, 아빠, 고, 알아요, 두다,
อืม
가라, 나는 자다가 있어요.
아,
응.
야야는 많이 아파서 하느님 같이 만나고 봤어? 야야 많이
나도.
아야야 있잖아.
응.
음, 엄마 알았어. 음, 엄마 얘기해. 뽀뽀, 야야 뽀뽀 했어?
응, 뽀뽀,
뽀뽀 했어?
아자.
안아줬어요?
응, 안나, 아자요, 안나, 지야, 아자요, 안나, 아자, 지야, 따따따 따따요.
어, 안 알 없어요. 그냥 갔어?
음,
음,
따따요.
아, 아지 무서워 아니요?
응, 아직 진짜 아니. 진짜 거 아예 아니.
อื มกลัวด้วยใช่ไหมกลัวหมอฉีดยาเหรอไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่ได้ฉีดยานางลีหรอกอืมแล้วเป็นไงคิดถึงยาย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 ให้ตังค์ไหมหรือว่าฮานาลีให้ตังค์ยายยาย
공,
หืม
공,
แม่บอกว่าเอาตังค์ไปให้ยายยายด้วยเอาไปให้ยายยายยังหืม
공, 공, 아야,
ฮานึงลี
아야.
ทุนจูฮะยายยายออกมาให้โซ
응, 왜?
돈 줬어요?
응, 좀, 봤어요.
없어요?
응, 아빠요.
아니 하늘이 통돈 많아. 왜 안 주?
아니요.
ทำไมอะลูกก็เอาไปให้ยายๆก็ได้ยายๆให้หนูตั้งเยอะแล้วลูกเมื่อเช้าไม่ได้เตรียมไปให้ยายๆเหรอ
응. 아니, 따지다, 하나, 야야, 아지요, 빠왕,
อ่า
다지, 다자, 하나, 다지, 다, 하나, 둘, 셋,
<laughs> เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> อ๋อยายๆทุนจูฮาโกอิโกซาโก
응,
ฮานาตู
응,
ฮานาตูจูยายๆเหรอ
응,
ฮานาตูฮานิริโบงอย
응, 하나, 둘, 다섯, 이, 이, 아직, 아직, 엄마, 자꾸와, 고모,
อืม
하나,
อืม
둘, 아야야.
อ่า